ภาพยนตร์เรื่องนี้เขาใช้ตัวแสดงคือ แดนหนึ่งกับแดนสอง พระเอกเนี่ยจะฆ่าตัวตายใช่ไหมแล้วก็ขึ้นไปบนยอดหอคอย ในขณะที่จะกระโดดฆ่าตัวตายเนี่ยก็มีแดนอีกคนหนึ่งเข้ามาแดนสองก็เดินเข้ามาแดนสองแดนก็เลยทะเลาะกันคุยกัน จริงๆแล้วไอ้แดนตัวที่สองที่ผุดขึ้นมาน่ะคือความคิดของเราเองนั่นแหละเป็น inner voice ของเรา เราคุยกันอยู่ตลอดเวลาเราเกิดมาทำไมเนี่ยมาแข่งกีฬาทำไมอ่ะถ้าแพ้แล้วจะทำไมอ่ะผมเข้าใจนะบางคนอยาก เรียนเป็นหมอและคะแนนมันนั้นมันไม่ได้อ่ะคะแนนมันอีกนิดเดียวจะได้ไอ้แค่แหมวันนั้นเนี่ยวันนั้นเนี่ยมันน่าจะได้ หรือบางคนได้เหรียญเหรียญเงินเนี่ย มันก็แค่อีกนิดนึงฉันจะได้เหรียญทองเนี่ยเฮ้ยมันคาใจไปทั้งชีวิตเลยนะว่าอีกนิดเดียวฉันก็เหรียญทอง มันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตเราบ่อยมากเลยแม่งอีกนิดเดียวฉันก็จะได้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันมารบกวนชีวิตเราตลอดเลย อดีตพวกนี้มันทำร้ายเรา ทิ้งมันไปเลยครับ อดีตมันผ่านไปแล้วไอ้การที่เราได้เหรียญเงินหรือเราแพ้ฟุตบอลวันนั้นมันก็ทำให้เราได้ดิบได้ดีในวันนี้ได้นะทำไมเราต้องชนะอยู่ตลอดเวลาชนะก็ได้แพ้ก็ได้เราเราทำมันตามที่เราฝึกแพ้ก็แพ้ บางครั้งการที่เราแพ้เราอาจจะเจอสิ่งที่ดีกว่าก็ได้ เล่นกีฬาเนี่ยมันเพื่อได้เพื่อนที่ดี หรือเราเล่นกีฬาเพื่อได้รับความเกลียดชังของฝั่งตรงข้ามประเทศที่ไม่พัฒนาเนี่ยแม้แต่ฝรั่งเองเนี่ยก็ยังไม่พัฒนาเหมือนกันนะ เล่นกีฬาและยังโกรธแค้นทีมชาติอื่นที่เขาได้เหรียญทองเนี่ย อันนี้แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ Real Warrior นักรบที่แท้จริงชนะใจตนเองมีชีวิตอยู่ต่อไปเถอะครับผมหลังหักถึงสองครั้งนะ ดังนั้นการที่คุณเอนทรานไม่ติดการที่คุณประกวดแล้วแพ้ที่คุณทำธุรกิจแล้วล้มช่างแม่ง คำว่าช่างแม่งหรือสิ้นคิดมันก็คือตัดอดีตออกไป อนาคตมันอาจจะมีที่ดีกว่าเราเอาความล้มเหลวมาเป็นการเรียนรู้ไม่ดีกว่าหรือทำไมเอาความล้มเหลวมาทำร้ายตัวเองคนบางคนนะครับได้เหรียญเงินยังมาหงุดหงิดอะไรมากมายโอลิมปิกอ่ะ มีคนอีกเป็นล้านๆคน ไม่ qualify จะไปโอลิมปิกด้วยซ้ำไป คุณได้ตั้งเหรียญเงินเนี่ย แดนมิลแมนของเราพระเอกในเรื่องนี้ ก็ไม่ได้ไปแข่งโอลิมปิกนะ แต่ก็ประสบความสำเร็จในชีวิตมากมายอย่างน้อยเขาเขียนหนังสือเขาทำภาพยนตร์เรื่องนี้ ดังกว่าได้เหรียญทองอีกเหรียญทองโอลิมปิกคนอาจจะลืมไปแล้วว่าเขาชื่ออะไรด้วยซ้ำไป